เตรียมโต๊ะชาบูอีกแล้วจ้าทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดน้องเฟิร์สนะคะ ป้าก็จะทำเองทุกขั้นตอนเลยจ้า ตั้งแต่ส่วนของผักเลยนะคะ ผักก็จะใช้เยอะมากวันนี้ ป้าก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบจ้า มีผักกาดหอมเนาะ แล้วก็ขึ้นช่าย แล้วก็โหระพา แล้วก็ผักบุ้งเนาะ ส่วนของผัก อีกผักหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะทุกคน <laughs> การล้างวันนี้ใช้เกลือเนาะ ไม่ได้ใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ก็จะแช่ไว้สักสิบนาที สิบห้านาทีนะคะ เห็ดใช้เห็ดออรินจิ แล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไร ข้าวโพดอ่อน แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ส่วนของน้ำจิ้มป้ารดาก็ปั่นเองนะคะ เพราะว่าก็จะปั่นเองทุกครั้งค่ะ ในนั้นก็จะเป็นซอสพริกกับซอสมะเขือเทศนะคะ ก็จะใส่กระเทียม พริก งาคั่ว แล้วก็น้ำตาลยาหวานค่ะ น้ำมันงา สองช้อนนะคะ น้ำมันงา ค่ะ ก็จะมีความหอม รสชาติออกมาก็กำลังกลมกล่อมกำลังดีนะคะ ไม่เผ็ดมากเนาะ ค่ะ ส่วนของพริกกระเทียมก็ทำเองนะคะ ป้าก็จะทำเองค่ะ จะทำถ้วยใหญ่เลย เพราะว่าที่บ้านชอบพริกกระเทียมค่ะ ตั้งโต๊ะรอเด็กๆกันจ้า เจ้าของวันเกิดไปดูหนังก่อนนะคะ น่าจะถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่ง ป้าก็จัดโต๊ะไปเรื่อยๆจ้า ช่วงใกล้จะถึงเวลาป้าก็ขอขึ้นไปอาบน้ำก่อน แล้วก็มาจัดโต๊ะอีกรอบนึงค่ะ อากาศร้อนมาก ก็จะปล่อยให้น้องบัวทำน้ำจิ้มหมาล่ารอไปก่อนนะคะ ป้าไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งแล้วน้องบัวเป็นคนทำน้ำจิ้มหมาล่านะคะ วันนี้ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งเป็นน้ำดำเนาะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นหมาล่าค่ะ
โอ้ สี่จานสุดยอด เท่าไหร่คน
ใกล้จะถึงเวลาก็ลงมาจัดเนื้อสัตว์ต่อจ้า
เอาเสียงป้าเข้าไปมั้ง เกิดได้ไหมมา
รอเจ้าของวันเกิดนะจ๊ะวันนี้วันเกิดพี่เฟิร์สจ้า คนนี้คนนี้ออกตังค์นะจ๊ะคุณแม่นะคะคนนี้คุณแม่ออกตังค์จ้ะ
เจ็ดนะคะ
อันนี้เป็นแค่ผู้จัดนะคะไปซื้อมานะคะ
กำกับ
แล้วก็จัดโต๊ะค่ะ
ผู้จัด เอามากินเลย
มาเลยลุยทีเนี้ย
เปิดใหม่แพงกว่าเนื้อหมู
ลุยมาเลยอ่ะ โอ้
ใช่
เหรอ
เออแต่ก่อนอะถูกกว่า
แล้วไปเดินอ่ะ
โอ้
เจยไม่ได้แบบไรไร
แซ่บไหมแซ่
แซ่
มา
บแซ่บแซ่บ
บครับ
เจ้าของวันเกิดยังไม่มานะจ๊ะ
ลืม
เจ้าของวันเกิดไม่รู้อยู่ไหนจ้า
รู้แล้วว่ากินวันเกิดมาเฟิร์ส
เออ happy birthday นะเฟิร์สอยู่ไหนก็รีบมาเลย <laughs> ชิต้าอยู่ตรงนู้น
เจ็ดแล้วเฟิร์ส ป้าเอามาอวยไป
พี่เด้ พี่เด้คุณนี้กำลังตำส้มตำอยู่นะจ๊ะ
อร่อย
ปลาร้านิดหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
เนี่ย
เออ มากระถินโรยหน่อยเด้อคะ นานพุ่นนะ
เอามันเป็นน้ำจิ้มน้ำอร่อย
นะ
ว่าไม่ต้องรีบหรอก
อร่อย
ว้าว แซ่บค่ะ ดูคนตำซะก่อนนะคะคนตำก็แซ่บนะคะ
มีน้ำจิ้มไหนน้ำจิ้มอะไร มันมีเยอะกว่านี้
จ้าโอ้ยขอบคุณนะคะ
ในโลก
มันเผ็ดใช่ไหม
แม่ว่าอร่อย
ไม่ไม่ชอบกินชีส
ครกนี้ครกที่สองนะคะครกหนึ่งหมดไปแล้วค่ะอยู่ข้างโปเต้ค่ะ
อาจจะยังเผ็ดแล้วเหรอ
เจ้าของวันเกิดยังไม่มานะคะ
เจาะก่อนนะ
เจ้าของวันเกิดมาแล้วนะจ๊ะเพิ่งมาถึงจ้าทางนี้จะอิ่มแล้วจ้า
ร้านในคิวเหรอ
ทางนี้ทางนี้ดู
มันต้องเจาะมันต้องล็อกก่อน
เริ่มจุกแล้วจ้า
ตุ้ยตุ้ย
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าเจ้าของวันเกิด
ได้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 
เพิ่งมาจ้ะ
อิ่มอ่ะ
แกเคยกินร้านนี้ปะ
มาแล้วเจ้าของวันเกิดมาแล้วจ้าคุณเด้อเจ้าของวันเกิด
เปล่าอ่ะ อยู่ในนี้ลูก เอ๊ะเอาให้น้องหน่อยอ่ะ นู่นนี่
ปึ๊บ ปึ๊บ
นี่นี่ตัก
เอาเลย
ปึ๊บ
ลงให้เฟิร์ส
ไปเลยเนี่ย เฟิร์สเอาถ้วยมา
เต้ได้ครึ่งกระเพาะยัง
ได้ครับเสองโลนะคนเดียว
เออได้แล้ว เจ้าของวันเกิดคือคนนั้น happy birthday นะพี่เฟิร์ส
ผมต้องรับ ช่วงนี้เขา
ครับสมปรารถนาทุกประการเด้อลูกเด้อ มีเค้กอยู่นะน้องบัวเนาะ มีเค้กกับไอติมนะจ๊ะ